Vlog 1วันมาแล้ว
วันเนี้ยจุ๋มปลุกแต่เช้าเลย ตื่นแล้วเราก็พาเด็กๆไปหามาม่าเด็กๆเนี่ยเรียบร้อยมากเลย
เด็ก ต้องทำตัวเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวมาม่าไม่รักก็ไปเจอพี่เทมปุระวิ่งเล่นบ้านเขาเฉยเลย
แล้ว
เราอะเรียกพี่ไลน์แมนมารับของ แล้วเขาก็ดีใจใหญ่เลยว่าเป็นจุ๊มเหม่งตัวจริง
พี่โชเฟอร์ออกรถได้แล้วเหม่งจะต้องรีบไป
จิ้ม
แล้วจุ๊มเหม่งก็ไปนั่งเบาะหน้าเฉยเลย
ที่เหม่งเป็น navigator
วันนี้เราพาเด็กๆมาบริจาคของเล่นที่ชลบุรี ที่เนี่ยเขาดูแลน้องหมาได้สะอาดมากเลย
โอ้ยปันเอาคางคกมาให้เขาเหรอ จะมีคนเล่นไหมนะ
แล้วเราก็มากินข้าวบนรถ ข้าวของเด็กๆเนี่ยพี่เอเป็นคนทำแล้วเราก็ราดด้วยอาหารเปียกวิฟ
โอ้ยน่ากินสุดๆเลย
แล้วเราก็มาถึงบ้านเพื่อนเราแล้ว
โอเค are you ready?
แล้วก็มาอาบน้ำต่อ
Okay, are you ready? Put let me tell you what to do. Let's go. Look at it, just like that. Walk it, it, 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 walk it.
เล่นน้ำเสร็จท่าจะหิวเลยให้อาหารเปียกวิฟอีกคนละซองยี่ห้อนี้ทำจากเนื้อไก่แท้ๆเลย
อร่อยสุดๆเลย
แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าอยากหยอดตาจุ๊มเหม่งแล้วเขาก็หยอดได้ด้วย
แล้ว โอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยที่เหม่งไม่มาหาแล้ว
ถึงบ้านปุ๊บก็ขึ้นไปนอนหมอนเราเฉยเลย
หมอนปันกับหมอนจิ้วเหม่งไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
แหละ